มากินข้าวทุกคนตอนนี้ลบสิงองศา,าหนาวสิบสองลบสิบสองดูนะว่าหูเราสร้างควันหูนระคบเย็นไปในตัวทุกคนบอกได้เลยหน้าพี่ดิวชาไปหมดมันก็เลยไม่ะคะ่อยว่วงครับแม่แม่นะครับเดี๋ยว้องนี่จะพาแม่ไปกินอาหารอะไรนะอาหารเกาหลีมาดูกันเลยนะครับทุกคนอี๋บรรยากาศดีครับตอนนี้เดี๋ยวก็ มาถึงร้านอาหารแล้วนะครับที่เกาหลีใต้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกันโยเซอ,อ,อแล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับทุกคนร้านที่เป็นร้านประจรที่ดิวอะมากินบ่อยมากนะครับนี่ก็จะมีเมนูนะครับทุกคนเดี๋ยวลองมาดูกันว่าเราจะสั่งอะไรนะครับคาบสมิต้าคาบเช้า์มินต้า และนี่นะคะก็เป็นเมนูนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวดูให้นะว,ว้าวเดี๋ยวไปสั่งกันเลยครับแม่แม่ทุกคนตอนนี้ดิวก็กินเป็นแบบไข่น้ำนะครับแล้วก็ไข่เจียวนะครับเป็นเมนูพี่อยู่เกาหลีนะครับก็นนี้น้ำทีมโดยครัอาร์ตเหมือนเดิมวันนี้อากาศหนาวมากครัวอาร์ตสุดๆครับลบ14อ,องศา,าสุดๆครับข้างน,นอกนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเดี๋ยวเราออกไปแบบ สูตรบรรยากาศว่าลบสิบจิองศาลจะหนักขนาดไหนดกอกุณอาร์ตสูตรอะไรครัวันนี้พี่อินก็มานะครับให้ดูแค่มือก่อนเพราะว่าพี่อินก็เดี๋ยวอัปเดตหน้าหอ่อทีเดียวยังครับทุกคนรอติดตามดะะ้ครับส่วนพี่ดิวก็บึ้มดีนะครับทุกคนรอเป็นคน เก่งคนแก่งอยู่แล้วครับคิดทรับจะบอกวันที่2นะทุกคนปวดแผลปวดอะไรอยู่นะทุกคนแต่ถ่ายคลิปให้แม่ๆดูนะครับเพื่อติทตามกันอ a n y o kaseyo ปับตามด้วยนะครับเอเคทุกคนแล้วนี่ก็คือเมดูไก่นะครับบันไก่วุ้นเส้นบ้านเราอะ่ะแม่โอ้โหน่ากิดมากครับสมิตาโอ้โห เราไปกินกันเลยทุกคนดูดิเนี่ยเป็นจะแซ่บแซ่บครับนี่เมนูเกาหลีนะครับทุกคนทุกคนตอนนี้นะครับยูอ,อยากจะบอกว่าน้ำซุปอร่อยมากน้ำซุปวหวานมากแม่แม่แ,มแซ่บหลายแถวจะได้ถ่ายเร็วๆแม่หู เดี๋ยวรอหน้านะครับว่าหน้าจะเป็นโบ้าหรือโอบนะครับทุกคนแต่ดูเชื่อว่าหน้าจะลลหลอดหลอดเลแม่หน้านี้เดี๋ยวรอมปนเข้าที่ครับแม่ไม่มีใครทำสัญญาการสองวันแล้วไปออกกอมมีแต่ดมดิวเนี่ยค่ะเมื่อวานออกมาจากพ้อพันธุ์แล้วก็เนี้ยก็คือให้แฟนเขบเห็จไ,ได้เลยเพราะเราเป็นคนจิ้กจ่ายจิ้กจ่ายเจอการตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะครับตอนเท่าไหร่นะ หกหมื่นหกพันวอนนะคะทุกคน <S <S ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะครับกับอากาศลบสิบสี่องศาแล้วดูปา่าฮูอาร์ตโอ้โห <S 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 สุดๆทุกคนนะครับตอนนี้พี่น,นำหน้าไปแล้วครับไปทุกคนแล้วตอนนี้ดิวออกมาจากร้านอาหารแล้วนะครับตอนนี้ลบประมาณสิบสี่องศาทุกคนแต่หิมะยังไม่ตกนะแม่แต่แบบว่าผมเย็นไปในตัว เมืองเกาหลีที่นี่เป็นย่านกำนัมนะครับน้องดิวมาอยู่ย่านกำนัมนะ,ะเพราะว่าดิวมาทำทำหล่อที่แถวนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกัน